มันจะหวานเลยไม่อร่อยหรอก ไม่เป็นไรแม่ค้าผิดเองฟังไม่ถนัด ประกอบนั่นแหละลูกเอาถุงนั้นมาประกอบข้างหลัง
เจหนึ่งแซ่บตำปากครับ
เพราะเดี๋ยวมีคนเอาพอดี ขอบคุณค่ะ เพราะเดี๋ยวมีคนสั่งยำมะม่วงพอดีเลย บอกว่าเอาออกเอาประกอบมาอย่างเดียวฟังแม่เปล่า
อ่าอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันครับ
เออ
งานยุ่งวันนี้งานยุ่ง
จะส่งอย่างเดียวเลย แม่บอกให้เอาประกอบมาเพราะว่าพี่เขาประกอบ อันนี้ของพี่ประกาศเดี๋ยวทำไปข้าวโพดอีกชุดหนึ่ง ใช่ นั่นน่ะส่งเลยส่งเลยพี่ก็ได้ตังค์แล้วลูกขอบคุณค่ะโทษทีนะคะ เปิ้ลขอมะม่วงหน่อยเร็ว อันนี้ข้าวโพดล้วนแล้วของหนูใส่ปลาร้าป่ะวันนี้ ผลไม้รวมปูม้านะ เพิ่มไข่ปูเหรอ
ปลาร้าด้วย
เดี๋ยวรอต่อเนี้ยลูก จ้า โอ้ยพี่หนึ่งหรือบอกนิดนึงว่าปูม้าสตาร์ทที่ร้อยแปดสิบนะเพิ่มอันนี้ร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยแปดสิบนะโอเคเคลียร์กันก่อน
เป็นอันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เป็นกล่องเบลอประเถอะเลยสำหรับหนู จ้า นี่ข้าวโพดล้วนๆอ่ะน้องปิดฝาแล้ว
อืมมียำข้าวโพดล้วนๆด้วยนะครับ
พี่ประกาศ ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลยน้องเขาเอาข้าวโพดมะม่วงล้วนๆลูก
ฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณนะครับ
ฝากแล้วมาเอาคืนด้วยนะ
อืม
ฝากแล้วมาเอาคืนด้วยนะ ไหนอะ
ไม่มีครับได้เลยได้เลย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ลูกไซส์ใหญ่
สั่งได้เลย
ไม่ยาวจ้ะยังไม่ถึงท้ายตลาด รอรอก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ ยังไม่มาเขาไปธุระเดี๋ยวเขามาลูกแป๊บนึง
เอาชนะรับไหมร้านเจ๊หนึ่งไม่น่ารับ
อ่าไม่รับชนะตัวเองจ้า
ยังไม่ได้ทำเลย
ต้องชนะตัวเอง
ชนะตัวเองก่อน
จ้าสักครู่นะคะ
ไม่รู้ว่าเขาไปสมัครตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ต้องไปที่อำเภอ
ไม่เคยได้กับเขามันวุ่นวายหรือไม่เอา
หมายถึงเราอ่ะถ้าจะไปทำเป็นร้านค้าต้องไปที่อำเภอให้ปลัดเซ็น
อ๋อ อ๋อ
เซ็นรับรองก่อน ที่น้องเขาบอกเอาอะไรเนี่ยผลไม้รวม
อันนี้ยำปูแซ่บนะครับ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ทำงานไวหน่อยยูทูบเบอร์อะ <laughs> จะอู้งาน
กี่เมนูวันเนี้ย วันนี้เอากี่เมนูลูก กล่องเดียวได้ ไม่ โอเค นี่เป็นผลไม้รวม ให้ลอกเมนูก่อนแล้วค่อยสั่ง
เจ๊ของคนชื่อกิ๊กอะครับ ชื่อกิ๊กส่งสั่งยัง
กิฟ สั่งแล้วรอแป๊บตอนนี้ค่ะ
ได้ครับ
ที่สั่งไว้สามเมนูใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาสั่งเขาสั่งให้มาเอาอย่างเดียวมีหน้าที่จ่ายตังค์กับรับของ
ใช่ครับ
อืม
โอเค รู้เรื่อง เขาบอกให้ทำได้เลยแต่พี่ติดคิวอยู่รอแป๊บนึง กินปูเขาบอกว่าเอาปูตัวผู้ก็ได้เดี๋ยวเขาสั่งไข่เพิ่ม <laughs> ลูกค้าจ้าอันนี้ปูไข่ไข่ปูปูม้าผลไม้รวมจ้า
อืม
ฝา
น่ากินมาก
กุ้งสุกข้าวโพด แป๊บนึงนะสั่งถูก เขามาทวงไงเขามาทวงเราแป๊บเดียว คิดยังเมนูอะไร
น้ำลายเต็มปากหมดแล้วไอ้อื่นไม่รู้
ได้กลิ่นแล้วน้ำลายเต็มแล้ว